มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัดเจนเป้ยปานวาดทำท่าแบบนี้ หลังตอบเรื่องสามี แปลว่าอะไร ถูกจับตาอันฟอสามี ก็ทำเอาหลายคนสงสัย เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเป้ยปานวาดและป๊อปนิธิ จนกระทั่งทางด้านสาวเป้ยเปิดใจผ่านสื่อครั้งแรกนะคะ เผยว่าไม่ได้อันฟอร์แต่ว่าบล็อกเลย เพื่อดูแลจิตใจตัวเองปกป้องความรู้สึกตัวเอง ตอนนี้ขอเอาจิตใจตัวเองเป็นหลักสำหรับเรื่องสถานะขอไม่ตอบ ทั้งนี้หลังให้สัมภาษณ์เสร็จนะคะ สาวเป้ยได้ชูมือเหมือนบอกใบ้อะไรกับพี่ๆนักข่าว เฉลยคือแหวนแต่งงานไม่ได้ใส่แล้ว เมื่อย้อนดูในอินสตาแกรมของสาวเป้ยจะเห็นว่าเธอสวมแหวนแต่งงานไว้ตลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใส่แล้วนั่นเองค่ะ ชัดเจนเป้ยปานวาดทำท่าแบบนี้หลังตอบเรื่องสามี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ